สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับเก่งกี้คนเดิมเพิ่มเติมคือพาสุดหล่อมาด้วยค่ะ วันนี้เก่งกี้พาพี่ๆมาชมกับ Ford Ranger นะคะ สี่ ประตูรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus ค่ะ ราคาจัดจำหน่ายสำหรับรุ่นนี้จะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าแรงบิด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร เดี๋ยวเก่งพามาชมนะคะ ว่าวันนี้ลูกค้าเลือกแต่งอุปกรณ์อะไรไปบ้างค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ YouTube Channel นะคะ โปรโมชั่น ฟอร์ด by เก่งกี้ให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มจากชิ้นแรกเลย ด้านบนนะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกติดเป็นสกู๊ปทรงฟิตค่ะ เป็นทรงที่มีขนาดใหญ่เต็มฝากระโปรงแบบนี้เลยนะ ให้สไตล์ออฟโรดนั่นเอง ให้สีสกู๊ปวันนี้เป็นสี two-tone ค่ะ เป็นสีขาวเหมือนกับตัวรถแล้วตัดด้วยสีดำด้านสัญลักษณ์เลือกเป็นรูปม้านั่นเอง ถัดมาค่ะด้านหน้าค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกชุดแต่งค่ะ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ค่ะ ก็จะมีตัวกระจังหน้านะคะ พร้อมฟอนต์อักษร เอฟ โอ อาร์ ดี สามารถเลือกสีตัวอักษรได้นะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกสีตัวอักษรเป็นสีดำนั่นเองนะคะ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี สาม จุดนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกแสงสีขาวค่ะ ตัวหนังสือสีขาวนะคะ ตรงนี้เข้ากับตัวรถมากๆเลยเนอะ แล้วก็ทำให้ตัวอักษรดูโดดเด่นนะคะ แล้วก็พี่ๆเลือกสีตัวอักษรได้ด้วยนะ ถัดมาค่ะขาดไม่ได้เลยสำหรับชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ค่ะ ก็ไฟตัวสีแสงสีขาวนี่เลย แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ กันชนหน้าค่ะ แล้วก็ไฟตัดหมอกอันนี้ติดเพิ่มเติมนะสำหรับรุ่นนี้ ถัดมาค่ะในส่วนไฟหน้าวันนี้อัปเกรดไฟหน้าแบบเต็มระบบเลยนะคะ Mustang นะคะ สามครีบรวมถึงวงแหวนวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นวงแหวนทรงกลม พร้อมกับตัวลูกแก้วนะคะ เลือกเป็นสีฟ้า Blue Eye นะคะ แล้วก็ไฟวิ่งกลางวันพร้อมต่อสเต็ปไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็เพิ่มความโดดเด่นเข้าไปอีกค่ะ ครอบไฟหน้านั่นเอง ไปต่อกันที่ด้านข้างตัวรถบ้าง ด้านข้างตัวรถค่ะ ตัวซุ้มล้อตัวนี้มากับชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ เป็นแบบไม่มีหมุดเนาะ แต่พี่ๆท่านใดถ้าอยากได้แบบมีหมุดก็แจ้งเก่งได้นะคะ ในส่วนของล้อค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกล้อแม็กนะคะ ขนาด สิบหก นิ้วค่ะ แม็กลูกค้าเลือกเป็นยาชิโนดะนะคะ จับคู่กับยางฮันคุกค่ะ เดนโป เอ ที สอง ซีรีส์ยางวันนี้ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ เขาก็จะมีตัวไฟเลี้ยวที่แก้มเนาะที่เพิ่มเติมค่ะ สำหรับด้านข้างตัวรถค่ะ ก็จะเป็นตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะ แล้วก็ราวหลังคาด้านบนนั่นเอง พร้อมด้วยกันสาดเข้ารูปตรงรุ่นสี่ชิ้นนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ลายกราฟิกรอบคันแบบนี้เลยค่ะ สามารถเลือกลายสติกเกอร์ได้นะคะ ถัดมาค่ะที่ด้านท้ายกระบะบ้างค่ะ ครอบฝาถังน้ำมันนั่นเองค่ะ ให้สีครอบฝาถังเป็นสีดำด้าน รวมถึงวันนี้ลูกค้าเลือกติดค่ะ เป็น roll bar เหล็กทรงขายาวของ Outlander นั่นเองค่ะ ในส่วนของท้ายกระบะค่ะ ครอบไฟท้ายนะคะ แล้วก็เบ้ารองมือเปิดทรงปลายดาบ รวมถึงสติกเกอร์ลายกราฟิกคำว่า Ranger แบบนี้ด้วยนะ แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของตัวกันชนท้ายเหล็กค่ะของ Outlander นั่นเอง รุ่นนี้จะมาพร้อมกับตัวห่วงโอเมก้าสีแดงนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจรูปแบบการตกแต่งแบบนี้สามารถส่งรูปนะคะ และคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลยนะคะ และยังเข้าไปรับชมค่ะรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ทั้ง Ford Ranger และ Ford Everest นะคะ ได้ที่ YouTube Channel ค่ะ โปรโมชั่น ฟอร์ด by เก่งกี้ค่ะ อยู่ใน playlist นะ รับชมแล้วขอกำลังใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เก่งกี้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปค่ะ แล้วก็ยังสามารถนะคะ ติดต่อเก่งกี้ได้ทุกช่องทางเลย นี่เลย เบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ สามารถสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนค่ะ หรือปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์นะคะ ก็ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลยค่ะ วันนี้เก่งกี้ไปก่อนนะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย